ใจนี่ดีใจนี่
เย้
ไปเร็ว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  หลังที่เจ็ดจึงได้ถือ ว้าว ตึ้ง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 
เย้
กล้าปลดบ่ละบัดนี้ปลดได้บ่
ปลดบ่เป็น
ปลดบ่เป็นบัดทีนี้
เพราะปลดบ่เป็น
เบิ่งเอ้ยปลดให้
ย่างขึ้นมาทางไปเห็นปลาคอพี่น้องเบิ่งนี่ โตซ้ำมันกินเบ็ดน้องทำหั่นแหละโอ้ ข่อยสิคุบเอาเด้อจ้ะ นี่ดิ ได้แล้ว มันมันย่างขึ้นมาทางก็ได้ปลามันบืนตามห้องน้ำ
สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะหลังจากที่เราใส่เบ็ดแล้ว แล้วก็นั่งถามมาดนเติบ แต่ว่าปลารูดเบิดแล้วบ่จ้าแล้วเราก็สิฮอดตอนที่เราไปยามเบ็ดเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่ามื้อนี้นะเบ็ดเสียทำสิหมานบ่แต่ว่าก่อนเราสิไปยามเบ็ดเราสิมายามหลีก่อนบ่อนมันสิได้ก็ต้องยามในนี้แฮะ <laughs> พอเห็นปะ สวัสดีค่ะเสียทำสบายดีไหม สวัสดีค่ะ ไปอยู่ฟังเดี๋ยวค่ะ น้ำ กะไรบ่ให้มาปิ้นมาพี่เหรอ อืมทุกคนนี่เรียกปลาเข็ง เห็นบ่ ปลาเข็งน้อยเนาะยามนี่มันบ่ทันได้แม่นยามปลาลงหลีได้แต่ว่ามันสิมีนี่เห็นบ่ มีตัวขึ้นตัวลงเนาะ เดี๋ยวสิมายกให้เบิ่ง ว่าคันบ่แม่นยามมันนี่นะมันลงหลายส่ำใดเนาะมันลงส่ำใด ยกขึ้นฮะ เออ แล้วจะจะยืนมุมสูงอยู่ว่างนะ โอเค นี่ได้บ่ ครั้งแรกของปีนะจ๊ะนิยามตรงปีสองพันยี่สิบสี่เนาะ ฝนห้างกระตกตั้งแต่เฮ็ดอันนี้แล้ว อืม <laughs> ในสายเฮ้ย เข้าลงมาเลยนี่บอก
นี่นั่นนั่นนั่น นี่
มามาเด้ทุกคน มีทั้งปลาเข็งและกับปลาซิวเนาะเห็นปะ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ อย่าติ้งทำไม่ติ้งเห็นปะ
ลูกพ่อก็มี
เห็นแล้ว นี่แหละพี่น้อง ป่ามันยังน้อยเนาะมีแต่ปลาคอปลาเข็งปลาซิวน้อยๆนะบ่ได้เอาดอก มันบ่พออันนั้น
ลูกมือ
ช่วงนี้นะแม่พันธุ์มันสิบ่ลงเนาะเช่นตัวปลาตัวใหญ่ๆมันน่ะเพราะว่ามันฝนตกทำอิฐแล้วมันกำลังขึ้นมันสิลงอีกเทื่อหนึ่งนี่ บะเดือนลาวน่าสิเป็นเดือนสิบเดือนเก้าเดือนสิบลาวแล้วเนาะ มันจั่งปลาจั่งสิลงเดะ ตอนช่วงที่ข้าวกำลังอยากออกกินเกสรปลาอิหยังตอนน่ะปลากำลังสิลงหลีเนาะตอนนี้มันก็มีส่ำนี้แหละเนาะส่ำเห็นมันก็สิลงอยู่มะย่อมมะแย่มแต่ว่ามันสิขึ้นหลายกว่าเห็นบ่มื้อเช้านี่ซ้อนย่างลงมาเนาะ คลิปตัวน่ะ ปลาเค็งเนาะมันกำลังบืนขึ้นตามน้ำนะทุกคนปะไปยามเบ็ดมาทีไปหาม เราก็สิพากันขึ้น เวลาอันสมมาพาควร ยามเบ็ดของเราดีกว่า
ไม่
ว่าไงเสีย
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ฮือเอาเลยปะหำ ขึ้นเลย มื้อแลงตอนค่ำๆเฮาบ่ถอดใจเนาะมื้อหาขุดขี้กระเดือนไว้เนาะ นี่นี่เบ็ดเจ้านั่นเจ้า หลงฮอดบ่อนเสียบเบ็ด อู้มีดเองแสง หรือว่าเสียบไว้มื้อแลงยังมายามบ่วะหำ
บอกแล้วเขาสิฝากมาอย่าง
มื้อแลงมาใส่ใหม่
แรงมาอย่างเดียว มาสิมายามมัน
เนาะ มื้อแลงลงมาใส่ใหม่แถวข้างพาย หลังแรกแหกก็บ่ได้เลยจ้ะ
ขางไผ่ข้างไผ่
ข้างพายเสียบได้บ่ระวังมันเกาะมือเด้อ รุ่นหลังต่อไปพี่น้องเบ็ดสิบหลัง อายุ
ไปอยู่ไปอยู่
นั่นล่ะปะ ไปเบิ่งในไซอันความจริงนั้นหลังนี่นะน้องทำคอนเฟิร์ม ว่าถึกแท้แน่นอนว่าซั่นอันนี้ปลามันหลาย
โอ้ยมันบ่ถือ ป่ามันบ่มา
โอ้ มันบ่แม่นยามปลาขึ้นแม่นความพ่อจะเว้าอีหลีเด้อหำ
ไอ้ดูป่าเนาะ
เนาะ ตัวนี้ก็ยังคือเก่า
ดุกแดกดุกแดก
มีด <laughs> มีดแอ่งแสงแหขี้กระเดือนยังคือเก่า ปะปลดเอา
หาบาทซะ บ่ถือ
<laughs> บ่ได้กินบักหำสามหลัง สามหลังแรกผ่านไป
ยังศูนย์เหมือนเดิม
ยังไม่มีปลาสักตัวเลยครับ ไม่มีตัวไหนตาบอดลงมากินเลยเนาะทำ <laughs>
เอาไปเอามาห่อสิได้กินมกมกบ่เค็งดอก มกบ่เค็งเนาะ นี่ดีอย่างเงี้ย
หอดบ่อยากพอมกซ้ำให้ปลาเค็งนะกะปะ หลังต่อไปพี่น้อง
ไม่ใส่ว่าเสือมัน
เห็นบ่ล่ะ
โอ้ขี้ดินโอบ
นั่นเลย คือขนาด
เอา
โอ้
เขาเยอะเขาเยอะ
อยากให้ทุกคนเดาว่าเหลืออีกเจ็ดหลังในซุมเฮาสิหมานบ่
เฮาคอดำก่อนบ่
<laughs>
นั่นน้ำไม่ขึ้นเหี่ยว
โอ้คิดว่าป่า
ป่ายังสิอยู่ทั้งพระ เขาเยอะเขาเยอะเขาเยอะ มันที่ออก
แต่ว่าคันเฮาใส่ยามป่าลงลีลงตอนนะ ทึกเนาะทำตอนนั้นนะเนาะคือปีที่แล้วนี่
โอ้จะเบิ้ง
ปอ
คุณมันไปเขาไปป่า
มันขึ้นมาข้างอยู่พี่
มันหลุด
ปะ <laughs> มันขึ้นไปข้างอยู่ปลายเขาผู้บักสูงสูงหนึ่ง
ปลาดึงแต่มันหลุด
มันตอดซื่อๆจักเนาะ
ปลาต่อที่ขึ้นหอดบานนี้
ตอด
ปลามันดึงปลาดึง ดึงแล้วมันดึงออกจาก
สี่หลังผ่านไป
ศูนย์เหมือนเดิม
ยังอีกทางหลังเจ้าพี่ลูก ผู้ผู้
อ๋อ
นะคะน้อยๆนะ <laughs> อันนี้คือคันที่ห้านะคะ
ยังที่ไม่มีที่พวกมีป่าครับ
โมมีป่ามาท่อมาแท้สำเนาะ คุณหลอกดาว
หาลังผ่านไป
<laughs> หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน
ยังบ่เบิดลัง
ข้าวปลาไม่กิน <laughs>
ยังบ่เบิดลังยังหาลัง
ยังอีก บ่ทรงได้ป่นซ้ำโอ้ย
บ่คงกับบ่ได้กิน
ซุมเฮาคือบ่หมานแท้หำ
บ่ห้างมันยังบ่ได้กิน
<laughs>
เจ้าหน่อยจะเอาพริกอเดียนในเบ็ดแล้วมากิน
เจ้าสิกินบ่ <laughs> ก็สิทอดกรอบให้
พายุพายุ
บรรยากาศดีมื้อนี้เนาะ ผักขะแยงตามคันนานี่หลายหลายทุกคน ว่าสิเอาขึ้นไปปลูกอยู่ในหั้น
มันอยู่ทาง
เด้ในนี้เด้หำ
โอ้ย
มีดแองแสง
สี่ลังคือใส่ จังไหนก็เรือลังเดียว
เสาเด้เนาะ ท่ออยู่บ่ใส่เบ็ดบ่ได้นี่นะ ความในใจเจ้าเป็นอะไรตอนนี้ทำ ฮะ <laughs> บ่ เจ้าเจ้ามีความในใจอยากบอกท่านผู้ชมอยู่
น้ำตาไหล น้ำตาอยากไหล
น้ำตาอยากไหล
ไหลเก็บมาจากดี
อุ้ยเคยเห็นแล้ว หำมาแล้วเร็ว
ไปไว้
มาใจดีใจดิ
เย้
ไปเร็ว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  หลังที่เจ็ดจึงได้ถือว้าวตึ้ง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 
เย้
กล้าปลดบ่ล่ะบัดนี้ปลดได้บ่
ปดบ่เป็น
ปลดบ่เป็นบัดทีนี้
เพราะปดบ่เป็น
เบิ่งเอาปลดให้ ใส่เบ็ดเป็นแต่เพิ่นปลดบ่เป็นเนาะ
เจ้าใส่บุใส่เป็นหักบกะ บกะใส่เนี่ย
ขอแล้ว ข่อยกับท่านได้ปลดได้กัน
วัดเป็นอยู่บ่เจ้าก็ได้ เอาของใส่
ปูให้ตัวเดียวนี่เด้ได้แล้ว เบิ่ง เปิดพาลังไงมันออกค่ะ
ปลาเลือดย่อย
จวดโอเค
ตัวแรกแหกมัน
มัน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  <laughs> ขอบใจเด้อได้ตัวเดียว
เฮงเฮง
นี่บ่จัก รุ่นไปอีก สามสี่หลังสุดท้ายเดินทางสามหลังนี่นี่
สองหลัง สองเออ
หลังนี่บ่ถึกแล้ว แล้วอีกสามหลังทางไหน
ขั้นตัวขั้นตัวดีบ่ถือนะกับตัวล่างกับบ่ถือกัน
<laughs> แต่ว่าหลังไกลๆกันอยู่ทางลุ่มนี่บ่ถึกเด้พี่น้องเนาะ เฮ้ยกำลังสิน้ำตาไหลความในใจน้องทำ <laughs>
เย่ดีใจแล้วปะนี่
ปู่เพิ่นก็เลยให้ซะตัวหนึ่งขอบใจเด้อน้องให้ลูกหลานมันมานอีกเนี่ยตัวหนึ่งจังสิพ่อปน
อีกสองตัวยังอีกสองหลัง
อืมเหลืออีกสองหลังสุดท้ายแล้ว
คนอีติ
<laughs> อ่านกินแล้วว่าแม่นน่าอำมาลาซื้อเลขและคูณเงินไว้ว่าสิได้เท่านั้นเท่านี้เราบ่เฮ็ดงานให้เมื่อวานนี้ดำ <laughs> คลิปเราก็บ่ได้
จุดท้ายบ่มัน
<laughs> เกือบบ่ได้กิน ไปจำแจ่วอยู่เทียงข่อย
บ่มีแนวกินเลย เงินเบิด
ไป
เบิดตูด
เย่ เฮาใส่คนละบอลเนาะครับ ใส่ไก่กันแฮง
ขนำขนำถึงข้างข้างหลังเราก็เปิด
ปลาเอาเมื่อต้มใส่ผักขะแยงปลาใส่น้ำเต็มหม้อตัวหนึ่ง
พักแยกนั่นเจ็บอยู่แค่ของเรา เมื่อเทิงพวกเลยเสียง
เมื่อเทิงเทียงพู เมื่อเปลี่ยนสุดเจ้านะ
เบิดเสียงก็คือ
เปียกเลย
ก็คือเรื่อง
แล้วแต่
ปิ้งปลาแซ่บ
เป็นอะไร มิดเองแสง
ว่างเปล่า
ปิดน้ำ ในหันกับปะหลายคือกันให้เนาะ
ปลาอะไรกับตัวนี้กับชื่อ
น้องมากวงๆหนึ่งเด้ ก็บ่ลองก็บ่ฮู้ ไปโก
คัน
หลังสุดท้ายแล้ว รุ่น เสือกมันยังอยู่คือเก่าบ่
บ่เห็นเถื่อ คือเราก็คือบ่นี้
มีจิรีเลยวะ เกี่ยง
บ่มีป่า น้องบ่ใหญ่
<laughs>
นั่นป่า
น้องบางใหญ่นึงบ่มีผา
ถือแก
เรียบร้อยสรุปได้ตัวเดียวจ้า มือหนามาใส่ใหม่เนาะ
มาใส่โลด
คอยสิมาใส่ยอนกลางคืนบัดนี้ใส่แบบกับลุงเลินนั่นเด้ เฮาอยากมาใส่วางเลยนะสิได้อยู่
สิใส่กับอีพ่อ พ่อบอกให้เฮาก้นคือเดือนนี้
เมื่อวานนี้ สิไปใส่มือใด
คันคันมาใส่หั่นนะน้ำท่วม
เออคันแม่ใส่เมื่อวานนี่นะฝนตกอีก
อื้อน้ำท่วม
คือวังหันนะเนาะ สรุปแล้วเป็นน้ำของบ่มานหรือเป็นน้ำเสียบ่มาน ตอบให้ชื่นใจหน่อยเป็นอะไรคือบ่ได้
น้องได้ตัวหนึง น้องบ่มีปลา
<laughs> น้องบ่มีป่าว่าซั่นโอเคเมื่อปะ น้องทำสิอยู่เทียงลุ่มแต่ซ้อนสิขึ้นเทิงเพราะว่า นี่ บ่ไว้จี้บ่ป่ะ ฮะ
พ่อเอาไปจี้อยุปลา
เอา แป๊บนึง
มันจะจ้า
เอาบ่ได้เอาของขึ้นไปส่งกับไอเด้อมื้ออื่นมื้อแลง
มื้ออื่นยัง
<laughs> เมื่อบัดนี้เฮา ได้ปลาตัวหนึ่งให้เพิ่นเอาไปจี้กินเพนซะ ไปกาแฟเมื่อ เขาแถวนี้ขนาดดำก่อนยังบ่อยากขึ้นเด้พี่น้องเบิ่ง สิพามาเบิ่งข้าวเจ้าเนาะ อันนี้เป็นข้าวเจ้ามะลิ ขนาดดำตั้งแต่แดดนี่ยังซ้ำนี่คันแม่นดำหลังสุดแหละคันฝนตกมาน้ำๆนะเขานะมันแห้งบ่ขึ้นเลยเนาะ บ่ค่อยงามปานใด ย่างขึ้นมานำทางพอเห็นปลาคอพี่น้องเบิ่งนี่ โตซ้ำมันกินเบ็ดน้องทำหั่นแหละอู้ ข่อยสิคุบเอาเด้อจ้า นี่ดิ ได้แล้ว มันมันย่างขึ้นมานำทางก็ได้ป่ามันบืนตามห้องน้ำ มาหอดเทียงแล้วทุกคนเอ้ยหาใส่เบ็ดบกกลุ่มปากแม่ซ้ำคุบอันทางเลยนะ มักถั่วดินแม่เจี๊ยบใส่ธงไว้ให้แต่มื้อวานนี่บ่มาเอา
อืมถอกออกดอก
มื้อนี้สิโทรหาอีกว่าสิมาบ่
มันฮ้อนค่ะ
ก็สวรรค์สิบ่ได้ไปส่งก็โทรบอกเราเนาะว่าแม่อันมาเอาเด้อมักถั่วดิน โอเคซักผ้าแล้วสิไปแล้วว่าบ๊ายบาย เนาะแล้วบ่ได้ไปส่งเลยเฮ้ย
มันฮ้อนได้เนาะใส่ถุงยางไว้
ใส่กระตาไว้ มื้อนี้สองกิโลครึ่งกระตาเฮ้ย จนสิเครื่องซ้ำสิกิน
หาถุงใส่
อีแม่เขาไปเก็บในอันมื้อเช้านี่เบิ่งแน่มันหล่นแหละมันแปนผล เอามาต้มอีก
ต้มอีก
ผู้เจ้าท่านได้อิ่ม <laughs> พี่ให้กินเพลนก่อนเด้อทุกคนบัดนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์ในเด้อจ้าเนาะไปแล้วสบายด
ต้ม เฮ็ดกินเที่ยงก่อน สบายดีพี่น้อง
ี หาส่องหมู่สวรรค์พออยู่บ่เนาะทุกๆคลิปที่สวรรค์ลงอาจสิ เอาลิงก์ของช่องคลิปเรามาคอมเมนต์ไว้เด้อจ้ากดเข้าไปได้เลยผู้ใดที่หาบ่เห็นเนาะ